สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ เมนูของเรานี้ง่ายมากแล้วก็อร่อยมากนะคะ เป็นเห็ดผัดน้ำมันหอยค่ะ ซึ่งเห็ดที่เราจะใช้วันนี้เป็นเห็ดที่กินง่ายเพื่อนๆ ไม่เหนียว ไม่มีกลิ่นเฉพาะตัวที่แรงจนกินไม่ได้นะคะ บางคนกินเห็ดหอมหรือว่าเห็ดเข็มทองเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันมีกลิ่นเนาะ แต่เห็ดอันเนี้ยมันคือเห็ดหลินขาวนะคะ มันจะมีความกรอบกรุบแล้วก็ไม่เหม็นเลย ไม่เหนียวไม่พันฟันเคี้ยวยากแน่นอนนะคะ ใครที่ กำลังหัดกินน่ะก็ลองดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบนะคะก็จะประกอบไปด้วยเห็ดค่ะ มี กระเทียมค่ะ มีต้นหอม อันนี้เอาไว้ใส่ ให้เพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็มีเนื้อสัตว์เป็นกุ้ง จริงๆเปลี่ยนเป็นหมู ไก่หรือว่าเป็นไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยก็ได้นะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงรส เครื่องปรุงรสก็ปรับได้เองตามชอบเลย เพราะว่าแต่ละบ้านก็ชอบรสชาติที่ต่างกันอยู่แล้วนะคะ ใครจะใช้แบบซอสผัดอเนกประสงค์ ซอสผัดผักได้หมดนะคะ วัตถุดิบมีประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาต้นหอมมาหั่นเป็นท่อนๆก่อนนะเพื่อนๆ อันนี้เราลืมหั่นนะคะ ก็หั่นเป็นท่อนขนาดไม่ต้องยาวมากนะ มันจะทำให้เห็ดผัดของเราที่แบบเป็นสีขาวโพลนเนี่ยดูมีสีสันมากขึ้น ประมาณนี้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็มาตั้งกระทะกัน เวลาผัดผักอะไรพวกนี้เราจะชอบใช้ไฟแรงๆนะคะ มันจะหอมแล้วก็ผัดออกมาแล้วแบบ มันอร่อยดีหอมกลิ่นของกระทะด้วยนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย นิดเดียวก็พอเอาแค่ผัดแล้วพอแบบไม่ติดกระทะนะคะ ใครใช้เป็นสเปรย์ oil ก็ได้นะเพื่อนๆง่ายๆ เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมไปผัดให้หอมนะคะ แล้วก็ตามด้วยกุ้งเลยค่ะ พอกุ้งเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่เห็ดลงไปผัดได้เลย ผัดให้เห็ดพอโดนความร้อนนะคะ เราก็ใส่ ซอสต่างๆที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปเลย เราเตรียมใส่ไว้ในถ้วยเดียวเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาทำเนี่ยมันจะได้ง่ายนะคะ สะดวกดีเทลงไปได้เลย แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดจนทุกอย่างสุกดีนะคะ เพื่อนๆ สุดท้ายเราก็จะใส่ต้นหอมลงไปเลย เพิ่มสีสันนิดนึงนะคะ มันจะได้ดูน่ากินมากขึ้น แล้วก็ปิดไฟค่ะ เนี่ย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอันว่าเราสามารถเอาเขาไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นเมนูเห็ดผัดน้ำมันหอยง่ายๆของเราในวันนี้นะ เพื่อนๆให้เต็มที่เลยนะ เตรียมของแล้วก็เวลาผัดเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบ นาทีเราก็จะได้เมนูแบบนี้ไปรับประทานแล้วนะคะ กินกับข้าวสวยข้าวต้มหรือว่าใครจะกินเปล่าๆก็ได้นะ มันอร่อยดีนะคะ อย่างที่บอกว่าเห็ดนี้มันไม่มีกลิ่นกินง่ายแล้วมันก็กรอบด้วย ใครที่ชอบกินอะไรกรึบๆกรอบๆแบบพวกแมงกะพรุนหมึกกรอบอะไรเงี้ย ลองไปกินดูสัมผัสคล้ายกันเลยนะคะ แล้วก็มันอยู่ที่การปรุงรสชาติของเราด้วยเนาะ แล้วก็เพิ่ม เอ่อ สารอาหารต่างๆด้วยการใส่เนื้อสัตว์เข้าไป ก็จะทำให้มันเป็นมื้ออาหารที่ทำให้เราได้ประโยชน์แล้วก็อิ่มอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เรามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ